สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็เข้าไปดู YouTube นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ในเพจ
Spend a day
สาวน้อย เพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะของหนุ่มบอส
looking blank out the window.
โจนะคะ
All looks gray
ก็ไปเจอ
in my tank.
ช้างเผือกนะคะ
I'm stuck in limbo.
ช้างเผือกนะคะ
Nothing works in my head.
เรามาชมนะคะว่าใครนะคะ
I'm moving so slow, shadows lurk
น้องอุ๋งอิ๋ งนะคะ
all around.
สาวศรีสะเกษนะคะ
My sorrow
สาวน้อยอายุ
can't focus, I'm distracted,
สิบหก ปีนะคะ ได้มาสมัคร
and I don't know what to do.
บอส โจนะคะ บอกโทรมาสมัครหลายครั้งแล้วพ่อก็
Each time I try to get past it,
ไม่รับเนาะ เพิ่นก็ว่าก็ วันนี้ก็เลยบุกหลัง เวทีนะคะ
in the end I think of you.
ก็มา สมัครที่บอสโจของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ได้เทสเสียง
Nothing's fine here without you.
บนเวทีนะคะ
The sun won't shine till you come through.
ภายในคืน เดียวนะคะ ที่ ขึ้นเวทีนะคะ
Till you come back, I'm missing you.
ครั้งแรก
Can't help myself, I'm missing you.
ของ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็ได้
I can't stand this life alone.
ติด แท็ก
Don't make sense now that you're gone.
อันดับหนึ่งมา แรงนะคะ
Till you come back, I'm missing you.
ของยูทูบ เบอร์ไทยแลนด์นะคะ
Can't help myself, I'm missing you.
เราไปดูกันนะคะ บางครั้งบาง ช่วงก็จะ
It's hard to breathe when you're not here with me.
ไม่มีเสียง เพลงนะคะ
And tough still to live, I don't know how to be.
ก็ชมคลิป
In my lonely mind, I play the same movie.
นะคะ ให้สนุก ยังไงก็ ฝาก
Everything's a mess, it's plain to see.
ให้เป็นกำลังใจให้ กับน้องอุ๋
It's hard to breathe when you're not here with me.
งอิ๋ง นะคะ
And tough is still to live, I don't know how to be.
เพิ่งขึ้น เวที สาวน้อยเพชรบ้านแพง
In my lonely mind, I play the same movie.
เป็นเวทีแรกนะคะ ก็ได้
Everything's a mess, it's plain to see.
รับความนิยมจาก เอฟซี
Before this,
นะคะ
used to think
ยังไงก็ช่วยกดแชร์
I knew where to go.
กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
Now I see
ให้น้องอุ๋ง อิ๋งนะคะ
that there is
ให้ดัง
so much I don't know.
สาวน้อยอายุ
I lost count and my sense
สิบหกปีนะคะ แห่งจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
of direction. I am fighting against
ช่วยเป็นกำลังแรงใจและ
my own emotion.
เชียร์ให้น้อง
Can't focus, I'm distracted,
ด้วยนะคะ ฝากติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง
and I don't know what to do.
แฟน เพจด้วยนะคะชมคลิปเต็มๆได้ที่
Each time I try to get past it,
หนุ่มโจนะคะยมนินท ร์นะคะ บอสโจของเรา
in the end I think
แล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้ช่อง
nothing's fine here without you.
ยาย วันพัทยา
Sun won't shine till you come through.
ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Till you come back.